สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสวนนะคะ มีเนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ มีต้นไม้มากมายหลากหลายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ราคาบ้านพร้อมที่ดินเพียง 850,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน บ้านหนึ่งหลังนะคะ มีที่ดิน 200 ตารางวาค่ะบนเนื้อที่เนาะภายในแปลงนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะ เช่น มะม่วง กล้วย มะยงชิด ฝรั่ง เป็นต้นนะคะ มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยค่ะทุกท่าน ซึ่งเจ้าของเดิมได้ปล่อยปลาไว้หลายร้อยตัวเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาบึก ปลาสวาย ปลาตะเพียน และยังมีไก่ชน ไก่แจ้ เป็ดให้ด้วยนะคะทุกท่าน ราคา 850,000 บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 200 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านสวนนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้วัดกกม่วง ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะทุกท่านสำหรับในวันนี้ JK โนขอแนะนำที่ดินแปลงสวยวิวดีบรรยากาศดีไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ